มาค่ะ เรามาหุงข้าวเหนียวกันค่ะ วันนี้นะ เราจะหุงข้าวเหนียวด้วยนี่เลยหม้อหุงข้าวธรรมดาแบบนี้เลยค่ะ เทคนิคง่ายๆนะ หุงไม่ให้ติดหม้อค่ะ เวลาใช้นะ ให้ใช้เป็นข้าวเหนียวใหม่ค่ะ เพราะข้าวเหนียวใหม่นะเขาจะนิ่มแล้วก็จะไม่แข็งค่ะ ไม่จำเป็นต้องแช่น้ำค้างคืน ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำอุ่นแช่ด้วยนะ ซาวปุ๊บหุงได้เลยค่ะ เทคนิคง่ายๆนะ ให้ใช้เป็นกระป๋องอะไรก็ได้ ใช้กระป๋องเล็กกระป๋องใหญ่ ใช้วิธีการเดียวกันเลยค่ะ เราจะหุงข้าวนะ ให้เราตักขึ้นมาก่อนเลย วันนี้ค่ะ จะหุง2กระป๋องนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะเราก็ ซาวค่ะ ล้างทำความสะอาดเลยค่ะ จะล้างสัก3น้ำนะ นี่ค่ะ แล้วก็ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำเลย การพักให้สะเด็ดน้ำจะเป็นการกะน้ำได้ แม่นยำที่สุดนะคะ ให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ ถ้าเกิดแค่เพียงการรินน้ำออกบางครั้งเนาะ บางรอบเราอาจจะรินน้ำไม่หมดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่พักจนสะเด็ดน้ำแล้ว นี่เลยค่ะ หม้อหุงข้าว ธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ ใบตองค่ะ รองไว้เลย กันข้าวติดหม้อนะ หลังจากเสร็จแล้ว ใส่ข้าวลงไปเลย ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลย และเติมน้ำสะอาด หุงข้าวกี่ถ้วยเติมน้ำเท่านั้น ข้าว2ถ้วยเติมน้ำ2ถ้วยค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาเลย และกดหุงปกติเลย น้ำอุ่นมา นี่หุงข้าว ข้าวเหนียวใกล้เสร็จแล้วนะ หลังจากที่ไฟเด้งดีดขึ้นแล้วนะ
ที่ ใช่ค่ะ
เราก็ มาคนเลยอุ่น
มาคนดีค่ะ
ใช่ ใกล้ได้กินแล้ว
ได้กินแล้วค่ะ
นี่ค่ะ คนข้างล่างขึ้นข้างบนนะ
มัน
เราคนค่ะให้ข้างล่าง
ให้ข้างล่าง
ขึ้นข้างบน ส่วนข้างบนก็ลงข้างล่างเลย เพื่อให้ข้างหน้านะ ข้าวเขาสุกดีไม่แข็ง
ไม่แข็งค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้ว ปิดเลย
แล้ว
อย่าเพิ่งถอดปลั๊กนะ ไว้แบบนี้อีกประมาณ
มัน
10 นาที เมื่อครบ 10 นาที ถอดปลั๊กได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ หลังจากเราอบได้ 10 นาทีเนาะ ถอดปลั๊กแล้ว ก็พร้อมทานได้เลยค่ะ อุ่นชอบกินข้าวเหนียวไหมคะ
ชอบครับ
ชอบ
ว้าว
นี่ค่ะ มาดูเลย แค่นี้เราก็มาเอาใบตองออกเลย หลังจากที่เขาสุกแล้วนะ เขาก็จะไม่ติดหม้อแล้วนะ เห็นไหม
น่ากินจังเลย เสร็จแล้วค่ะ ว้าว น่ากิน
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ